Three, two, one.
สวัสดีครับทุกคนพบกับน้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะครับ ตอนนี้เราเจอเต่าเดินข้ามถนนบ้านเรากันนะครับ
เราก็เลยเก็บมา เดี๋ยวเราจะเอาไปน้องไปปล่อยนี่ น้องเต่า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 เอาไปปล่อยกันเลยไหม เขาจะโผล่หน้าออกมาไหม เราจะเอาเต่าไปปล่อยนะทุกคน นี่เอ๊ะทำไมมัน โอเค เราจะเอาน้องเต่าไปปล่อย ในบ้านเราเต็นแทน บ้านเลขที่นี้ จะออกหวยไหมงวดนี้ รางวัลที่หนึ่งเลยไหม
รางวัลที่หนึ่งห้ารอบเลย
<laughs> อ๋อสองสามแปดนี่ออกห้ารอบใช่ไหมหมู่ห้าก็คือออกห้ารอบใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราเอาน้องไปปล่อยกัน โอเคปะน้องเต่าเอาน้องเต่ามาปล่อยวัดนะคะทุกคนเมื่อเช้าเจอน้องอยู่ระหว่างทาง ตอนนี้เดี๋ยวจะไปทำงาน แต่จะเอาน้องเต่ามาปล่อยก่อน โอเค แล้วเขาบอกว่าให้เอาแป้งทาหลังน้องเต่าจะได้มีโชคลาภก็เลยทาแป้งให้น้องก่อน แล้วก็มาปล่อยน้องนะคะ ทุกคน นุ่นน้ำนะคะ ปล่อยยังไง เอาน้องลงนะคะ ปล่อยเต่าตอนเช้า เจอน้องเต่า ดิ้งดังดิ้งดอง ขอให้โชคดีโอเค ปล่อยแล้วนะ คนปล่อยน้องเต่าแล้วนะ ปล่อยน้องเต่าแล้ว บ๊ายบาย โชคดีนะคะ น้องเต่าว่ายน้ำใจเลย อยู่นี่นะลูกนะ อยู่วัดนะเขาจะโอเคใช่ไหม โอเค เราไปแล้วนะ พี่เต่า บ๊ายบายนะ โอ้ได้อุ้ยคูคอยืดเลย ไปแล้วนะ พี่เต่า ปล่อยเต่าเรียบร้อยนะคะ ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ